ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปี 2566 ณ วัดเวียงมนมงคลพนาราม ตำบลบ้านโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 อนุโมทนาสาธุ กองละ 500 บาท หรือตามกำลังศรัทธา กองบุญผ้าไตรบริวารกฐินมี 59 กอง กองบุญละ 999 บาท ทำบุญจำนวน 108 ไตร ไตรละ 999 บาท ได้ถือผ้าไตรบริวาร ช่องทางร่วมบุญออนไลน์ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่ 661-3-72666-4 บัญชีวัดเวียงมนมงคลพนาราม หรือสแกน QR Code เพื่อขอลดหย่อนภาษี ขอเชิญรับเป็นเจ้าภาพโรงทาน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระประหลัดทิชานนท์ รัตนญาโน พระรัตนญาณวิมล เจ้าอาวาสวัดเวียงมนมงคลพนาราม โทร 086 918 8891 อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐิน 1. ทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์ และผ่องใสอยู่เสมอ 3. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิ และเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ 5. ทำให้เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป และ 6. ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ ขออนุโมทนาบุญร่วมบุญกับทุกท่าน จงอำนวยอวยพรให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน การเงิน ดำเนินชีวิตเทอญ